สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม hon นะครับ หรือว่า Hero of Neweth นั่นเอง วันนี้เราจะมาลองเปิด Plinko นะฮะเพราะว่าเขาบอกว่า Plinko เนี่ยลดราคาเหลือ สามสิบ บาท แล้วก็ของรางวัลคูณ สอง เราก็อยากจะรู้ว่า เเกมเนี้ย เปิดได้จริงประมาณอย่างที่เราคิดหรือเปล่า เราก็มาลองเปิดกันดูเลยละกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวแลก shelf เป็นเงินในเกมก่อน ครับ แต่ shelf ตอนนี้ก็คือแลกแล้วจะได้โบนัสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งถือว่าก็น่าจะคุ้มอยู่
Ah, now that purchase will serve you well, I promise.
สามร้อยเชลครับตอนนี้ กดเลย ดำเนินการนานเหลือเกิน <laughs> เอ้า ต้องมี point เพียงพอในการซื้อ แล้วผมมีไม่พอยังไงล่ะครับ ฮะ คือ กูมีไม่พอตรงไหนล่ะครับ เอ้า กูซื้อเสร็จซะงั้น เมื่อกี้มึงบอกไม่พอ อ้าว บอกว่าพอกูซื้อตอนนี้กูจะต้องเจอผู้เล่นที่ดียิ่งขึ้น จะไม่ห่วยแตกกันเกินไป กูไม่อยากจะเจอผู้เล่นดีเลย กูจะไปชนะเขาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเปิด Plinko ดีกว่า
Good tidings to you, and so bless us everyone.
ขอลองดูสักหน่อยนะ เผื่อจะได้ตัวดี ครั้งแรกนะครับผม ปล่อยเลย ตึงๆ อ้าว มันบอกว่าถ้าใช้ใน Plinko เล่นไม่ต้องโชว์อีก ก็ไม่อยากให้มันโชว์อะ รำคาญ กดโอเค ลงมาเลย เขย่าตู้ อย่าตัว ไม่ตัว เยี่ยม กล่องทองนะครับ ตัวแรก
Congratulations! You were good this year.
อะไรอะ มัน มัน มันคือตัวอะไรวะเนี่ย โอเคฮะ ได้อวตารไปหนึ่งตัวในการปล่อยครั้งแรกเลย กูว่าตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เยี่ยม ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สาม กล่องทองไหม กล่องทองไหม กล่องทอง กล่อง ตัวไอชี ครั้งที่สี่ครับ ตัวเลยอะ เล็งแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ กล่อง
Congratulations! You were good this year.
อะไรขอนแก่นพีเดเตอร์ฮะ ครั้งที่สี่ครับได้ อวตารสองตัวแล้ว ครั้งที่ห้าครับ เปิดไป อวตารชัวร์ๆฮะครั้งที่ห้า
Congratulations! You were good this year!
ซึ่งไม่เอาฮะ หกครับ เปิดไป ครั้งที่หก ครั้ง มาแล้ว ครั้งที่เจ็ดตัวเลยผมเห็นแล้วนี่ลงมาตัวแน่นอน ครั้งที่เจ็ดตัวแน่นอน แน่เลย ครั้งที่แปดครับ ตัวอีกแล้ว ครั้งที่เก้า น่าจะฮีโร่มั้งครั้งที่เก้าออกตัวอีก ครั้งที่สิบ ไอ้สัสเอ้ยเกือบลงกล่อง
Congratulations!
ได้แต่ตัวกูไม่เล่นทั้งนั้นเลยนี่
You were good this year!
ครั้งที่สิบเอ็ด ไม่รู้จะจำผิดได้ไหม
Congratulations! You were good this year!
ว่ายแหละมึงเอาตัวดีๆให้กูหน่อยเถอะ ครั้งที่สิบสองครับ ครับ ครับ ตัวแล้วครับ สิบสามมา มาแล้วครั้งที่สิบสามตัว ตัว สิบสี่ครับ นี่สิบห้า นี่จุ้ย ได้แต่อวตารที่ สิบหกอ่ะ สิบเจ็ดอ่ะ อย่าแรงนะนี่ แม่งไม่ได้สักที สิบแปดเอ้า นี่เมื่อเช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย มา กดก่อน ไอ้สัสลงกล่องเลย
Congratulations! You were good this year!
โอ้ ไม่มีค่า ยี่สิบอ่ะ จบละอ่ะ พอ เดี๋ยว พอ ตัว อ่ะตัวเล่นแม่งเลย ห้าที ไม่ต้องโชว์ต่อไป เก็บทองไว้ในลิ้นชัก ไม่ไหวแล้วเล่น Plinko ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ ตัวอีกร้อยเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัว ลงอย่างนี้ลงอย่างนี้ลงอย่างนี้ตัว ตัวอีก ไม่ตัวไว้ให้ ไม่ก็บ้าแล้วสิ นี่เราถ้าเราใช้ตั๋วเนี่ยมันไม่ลงฮีโร่เลยรู้สึก ไม่ลง ไม่ลง ตั๋วอยู่ดี อ้าวกล่องทองเปิด
Congratulations! You were good this year!
ฮะ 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 จะเอามาทำไมวะนี่ คิดว่าน่าจะคุ้มอยู่เพราะว่า ได้ฮีโร่จากกล่องทองสองตัว แล้วก็ฮีโร่ จากกล่องกล่องทองแดงเนี่ยหลายอัน นะฮะกล่องเงินอีกตัวนึง
Congratulations! You were good this year!
อ๋อ ทอรัส ขัดใจอ่ะมันเหลือตั๋วที่แบบจะกดได้ก็ไม่ได้ขออีกทีนะ เอาอีกสักที ตัวป่ะเออเอาตัวมาจบละ ครั้งสุดท้ายจริงๆพอ
Congratulations! You were good this year!
อะไร อ่ะ อ๋อพาราไซครับโอเคเราก็จบคลิปได้ทีนี้ก็แสดงว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าตั๋วหรือทองอะไรเนี้ยมันก็ใช้ได้อยู่นะ คิดว่าลงกล่องเยอะอยู่กล่องทั้งกล่องทองลงไปสองกล่องกล่องเงินกล่องนึงแล้วก็กล่องทองแดงอีกหลายกล่องมากเลยนะ ยังไงก็มาลองเล่นกันดูนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ